วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนนับ1 ถึง 10 กันนะคะนักเรียน เช่นนะคะนักเรียนเรามีดินสออยู่1แท่ง อันนี้ถ้าเป็นเลขฮินดูอาราบิกนะคะเลข1เลข1ฮินดูอาราบิกค่ะ เลข1ไทยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียน เรามีดินสอ2แท่ง1 2เลข2ฮินดูอาราบิกนะคะข้างบน แล้วก็ข้างล่างนี้เป็นเลข2ไทยค่ะ ต่อไปนะคะ1 2 3นะคะ เรามีดินสออยู่3แท่งนะคะ เลข3ฮินดูอาราบิกค่ะ เลข3ไทยค่ะ ต่อไปนะคะเรามีดินสออยู่1 2 3 4นะคะ เลข4ฮินดูอาราบิกค่ะ เลข4ไทยนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามีดินสออยู่1 2 3 4 5นะคะ เลขฮินดูอาราบิกค่ะ เลข5ไทยค่ะ ไปจำนวนนับ6นะคะนักเรียนเรามีดินสออยู่1แท่ง2แท่ง3แท่ง4แท่ง5แท่ง6แท่งนะคะนักเรียน เลขนะคะนักเรียน เลข6ฮินดูอาราบิกค่ะ เลข6ไทยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนเรามีดินสออยู่ นะคะ1แท่ง2แท่ง3แท่ง4แท่ง5แท่ง6แท่ง7แท่งนะคะนักเรียน เลข7ฮินดูอาราบิกค่ะ เลข7ไทยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนเรามีดินสออยู่1แท่ง2แท่ง3แท่ง4แท่ง5แท่ง6แท่ง7แท่ง8แท่งนะคะนักเรียน เลข8ฮินดูอาราบิกค่ะ เลข8ไทยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนเรามีดินสออยู่1แท่ง2แท่ง3แท่ง4แท่ง5แท่ง6แท่ง7แท่ง8แท่ง9แท่งนะคะนักเรียน เป็นเลข9ฮินดูอาราบิก เป็นเลข9ไทยนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามีดินสออยู่นะคะ1แท่ง2แท่ง3แท่ง4แท่ง5แท่ง6แท่ง7แท่ง8แท่ง9แท่ง10แท่งนะคะนักเรียนอันนี้เป็นเลข10ฮินดูอาราบิกค่ะ อันนี้เป็นเลข10ไทยนะคะนักเรียน หวังว่านักเรียนคงจะมีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะถ้านักเรียนมีข้อสงสัย สอบถามครูได้นะคะและนักเรียนก็เจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ